ทุกคนคงกำลังติดเกมสาวม้ากันแบบงอมแงมเลยใช่ไหมคะ แล้วทุกคนรู้ไหมว่าม้าที่เป็นต้นแบบของตัวละครสาวม้าแต่ละคนเนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงบ้าง ถ้าใครอยากรู้ประวัติของแต่ละตัวละครนะคะ มาฟังได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน game Umamusume นะคะก็เพิ่งได้รางวัล Best Mobile Game จากงาน Game Award มาหมาดๆแบบไม่ผิดโผเลยเนาะแล้วก็บวกกับเอ่อความที่ดิฉันเอ่อติดเกมนี้อยู่เหมือนกันนะคะ <laughs> ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังถึงประวัติของม้าที่เป็นต้นแบบของสาวๆแต่ละคนในเกมนี้เนี่ยให้ฟังกัน ว่าในชีวิตจริงเนี่ยม้าต้นแบบพวกนี้มี character ยังไงแล้วก็โดดเด่นที่ตรงไหน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ยกมาแบบทุกตัวในเกมเนาะเพราะว่ามันก็มีเยอะมาก เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินเนาะก็ดิมก็เลยจะยกมาเฉพาะตัวที่มันดังๆ แม่ก็ตัวที่ดิมสนใจเองเนาะขอเริ่มตัวแรกที่โอชิของดิฉันนะคะ นั่นก็คือโกชิปโกชิปนะคะเป็นม้าอายุ สิบหก ขวบ ซึ่ง retire ไปแล้วเรียบร้อยเนาะม้าตัวนี้นะคะจะแข่งในปีตั้งแต่ สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบห้า ซึ่งแข่งมาแล้วด้วยกัน ยี่สิบเจ็ด สนาม โดยชนะที่ หนึ่ง ไป สิบสาม สนาม คือ character ของน้องในชีวิตจริงเนี่ยจะมีนิสัยแบบปั่นๆกวนๆแล้วก็มีเอกลักษณ์ แล้วก็คาดเดาไม่ได้เลย ตัวละครในเกมนะคะก็เลยจะถอด character มาจากน้องม้าตัวจริงเนี่ยแหละ ก็คือเลยนิสัยออกมาเหมือนกันเลยเนาะในเกมก็เลยจะมีความแบบปั่นๆนิดนึง ก็อาจจะไม่นิด <laughs> ซึ่งถ้าพูดถึงม้าในชีวิตจริงเนี่ยจุดเนี้ย character ของน้องเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนๆม้าแข่งนะคะ ชื่นชอบน้องมากๆ ถ้าพูดถึงในฝั่งของตัว game เนี่ย character ที่ปั่นๆกวนๆของ Gold Ship เนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนเกมนะคะ ชอบน้องด้วยเหมือนกัน ซึ่งด้วยเอกลักษณ์ที่น้องมีความแบบนิสัยปั่นๆกวนๆเนี่ยก็เลยทำให้นางเนี่ยมีแบบมีมเยอะมาก อย่างเช่นมีมนี้นะคะ แล้วความกวนโอยของน้องเนี่ยมันก็ลามไปถึงว่าบางทีอ่ะน้องก็จะแบบจ้องจะเล่นงานครูฝึกบ้าง บางทีก็แบบป่วนสนามแข่งบ้าง มันก็เลยโด่งดังในบรรดาแฟนๆม้าแข่งนั่นเอง น้องนะคะมีฉายาอื่นด้วยนั่นก็คือ Unsinkable Ship ก็คือเรือที่ไม่มีวันจมเนาะ ซึ่งน้องเนี่ยได้ฉายานี้มาจากผลงานการแข่งขันที่โดดเด่น และนอกจากนี้นะคะยังมีฉายาอื่นด้วยนั่นก็คือ Fierce Beast Gorushi หรือ White Lion ด้วยเนาะ ซึ่งน้องเนี่ยได้ฉายานี้มาจากช่วงที่น้องอายุ สี่ ขวบ ซึ่งมันเป็นช่วงที่น้องเนี่ยลักษณะเด่นทางสายเลือดเนี่ยเริ่มฉายแววออกมาแล้ว แล้วพ่อพันธุ์ของน้องนะคะก็คือ Stay Gold นั่นเอง ชื่อของน้องที่ว่า Gold Ship เนาะก็เลยตั้งให้สอดคล้องกับชื่อพ่อก็คือ Stay Gold ก็เลยกลายเป็นตระกูลทองนั่นเองอย่างที่แฟนชาวไทยชอบเรียกแบบแซวกันเนาะ โดย Stay Gold นะคะก็มีฉายาเหมือนกัน ซึ่งฉายานี้ก็คือ นักสะสมเหรียญเงิน เพราะมันวิ่งได้ดีแต่ว่ามันมักจะไม่ชนะในรายการแข่งที่สำคัญสำคัญ ฉายาบูลลี่ไหม คือบูลลี่แม้กระทั่งม้า <laughs> แต่แล้วนะคะน้องเนี่ยก็ชนะในรายการแข่งขันที่ชื่อว่าดูไบชีมาคลาสสิกแล้วก็ฮ่องกงเวสก่อนที่จะเกษียณจนได้ แต่ว่าลักษณะรูปร่างของสเตโกเนี่ยจะตรงกันข้ามกับโกชิปเลยนะ เพราะว่าสเตโกเนี่ยจะเป็นม้าที่มีรูปร่างค่อนข้างเล็กเนาะ โดยน้องนะคะสูงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตรแล้วก็หนักไม่ถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ก็คือตรงข้ามกับโกชิปเลยที่มีรูปร่างค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าได้แม่พันธุ์เป็นม้าที่ตัวใหญ่เนาะ character design ของใน game เนี่ยเลยดีไซน์ออกมาให้โกชิปนะดูตัวสูงตัวใหญ่เนาะ แต่ว่าเตโกก็คือแบบตัวเล็กนิดนึง แต่ว่าเรื่องของนิสัยนี่เรื่องความปั่นความกวนอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าไอ้เรื่องนิสัยที่แบบจ้องจะเล่นครูฝึกเนี่ยก็คือเหมือนกันเลย เพราะว่าครูฝึกนะคะบอกว่าสเตโกเนี่ยเป็นม้าที่ดุแล้วก็นิสัยไม่ดีด้วย น้องม้าตัวต่อไปที่จะพูดถึงนะคะก็คือ Air Groove คือตัวเนี้ยที่อยากพูดถึงเพราะว่ามันเป็นตัวแรกๆที่ดีมแบบใช้ปั้นใน game แล้วรู้สึกว่าแบบมันปั้นง่ายมาก ก็เลยรู้สึกว่าเออน่าสนใจดี ก็เลยอยากจะเอามาพูดถึงเนาะ น้อง Air Groove ตัวจริงนะคะได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะในปี สองพันสิบสาม น้องคนนี้นะคะเขาเป็นเพศเมีย ซึ่งน้องเนี่ยเป็นหนึ่งในม้าแข่งเพศเมียไม่กี่ตัวเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะปกติม้าแข่งอ่ะเขาจะใช้ตัวผู้ แล้วน้องนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวแม่ตัวมัมแห่งสนามแข่งเลย จนน้องนะคะได้ฉายาว่าจักรพรรดินี เพราะว่า Air Groove เนี่ยทำผลงานได้ดีมากแบบไม่แพ้ม้าแข่งตัวผู้เลย โดยตลอดอาชีพการแข่งนะคะ แข่งไป สิบเก้า สนาม โดยได้ที่หนึ่งไป เก้า สนาม และมีแค่ สอง สนามเท่านั้นเนาะที่หลุดออกจาก top three แฟนๆนะคะก็เลยยกให้ว่าเป็นตัวแม่ตัวมัมของจริง ก็เลยเป็นที่มาของฉายาที่ชื่อว่าจักรพรรดินี โดยรางวัลครั้งสำคัญของ Air Groove นะคะ นั่นก็คือ Japanese Horse of the Year ซึ่งงานประกาศรางวัลนี้มันเป็นรางวัลที่ให้ขึ้นสำหรับม้าแข่งฝีเท้าดีของญี่ปุ่นนั่นเองเนาะ โดยน้องนะคะได้รางวัลเนี้ยได้อันดับที่หนึ่งในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ซึ่งในประวัติการได้รางวัลรายการนี้นะคะ ก็มีม้าตัวเมียไม่กี่ตัวเนาะที่ได้อันดับหนึ่ง แต่ว่า Air Groove นะคะก็สามารถเป็นหนึ่งในนั้นด้วยได้นั่นเอง ตัวต่อไปนะคะนั่นก็คือ El Condor Pasa ต้องมี inner นิดนึงเนาะ <laughs> ก็คือตัวเนี้ยมันมีชื่อที่โดดเด่นมาก แล้วก็ character ที่เออเราก็ค่อนข้างชอบอยู่นะใน game อะโดยชื่อนี้เนี่ยมันมาจากการที่ว่าเจ้าของเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเพลงเพลงหนึ่งในชื่อ El Condor Pasa เหมือนกัน ก็คือเจ้าของเนี่ยตั้งชื่อตามเพลงนี้นั่นแหละ และจริงๆนะคะ น้องคนนี้เขาไม่ได้ชื่อนี้เป็นตัวแรกนะ แต่ว่ามันมีม้าตัวเก่า เป็นของเจ้าของเดียวกันเนี่ยแหละ ที่ชื่อว่าเอลกอนดอร์ปาซ่าเหมือนกัน แต่ว่าม้าตัวเก่าเนี่ยเขาเสียชีวิตไปก่อนที่จะได้เข้าวงการม้าแข่งด้วยซ้ำเนาะเจ้าของเนี่ยก็เลยเอาชื่อเนี้ยมาตั้งให้น้องคนนี้ต่อนั่นเอง โดยน้องคนนี้นะคะเป็นม้าสัญชาติอเมริกา แต่ว่ามีเจ้าของแล้วก็ครูฝึกเป็นชาวญี่ปุ่น โดยตัวนี้นะคะจากไปตั้งแต่ปี สองพันสอง แล้ว แล้ว character ใน game กับในชีวิตจริงเนี่ยตัวเนี้ยจะค่อนข้างต่างกันนิดนึงเนาะเพราะว่า character ใน game เนี่ยเขาจะใส่หน้ากากตลอดเลยใช่ไหมแต่ว่าน้องคนนี้นะคะตัวจริงเนี่ยเป็นม้าที่ไม่เคยใส่หน้ากากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือใน game เนี่ยชื่อการแข่งขันหลาย ๆ สนามเนี่ยมันจำกัดให้แค่เฉพาะม้าญี่ปุ่นเข้าแข่งเท่านั้นเนาะแต่ว่าความเป็น game อะเนาะเขาก็มีการอนุโลมให้สามารถเอาน้องม้าตัวนี้นะคะ ลงแข่งได้ด้วยนั่นเองตัวต่อไปนะคะก็คือซิมโบลีรูดอฟสำหรับดีมถ้าบอกว่าโกชิปคืออันดับหนึ่งในใจซิมโบลีรูดอฟนะคะก็คืออันดับสองไปเลย คือชอบเพราะ character แบบมีความดูเท่อะดูแบบเป็นผู้นำแล้วก็แบบคือแพ้ตัวละครผู้หญิงที่ดูเท่ๆอะแล้วก็น้องคนนี้ชื่อฟังดูแบบ feel เยอรมนีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ความจริงแล้วน้องเป็นม้าสัญชาติญี่ปุ่น ซึ่ง look ของน้องนะคะ การแต่งตัวใน game เนี่ยที่มีความแบบ look ผู้นำอะไรอย่างนี้เนาะก็เพราะว่ามาจากฉายาของม้าต้นแบบที่มีฉายาว่าจักรพรรดินั่นเอง โดยฉายาจักรพรรดิเนี่ยมันได้มาจากชื่อของน้องที่เหมือนกับพระเจ้ารูดอฟที่หนึ่งของประเทศเยอรมนีเนาะ โดยพระเจ้ารูดอฟที่หนึ่งนะคะก็คือเป็นกษัตริย์แห่งโรมัน แล้วนอกจากนี้นะคะฉายาเนี้ยยังมาจากผลงานการแข่งขันที่เป็น Triple Crown Triple Crown เนี่ยก็คือการชนะเลิศ สาม การแข่งขันในรายการแข่งตามที่กฎของญี่ปุ่นกำหนดในปีเดียวกัน โดยน้องคนนี้นะคะชนะในรายการซาสึกิเดอร์บี้แล้วก็กิกกะในปีคศหนึ่งเก้าแปดสี่ แล้วภาพลักษณ์ของซิมโบลีรูดอฟนะคะก็จะมีภาพลักษณ์สำหรับแฟนๆ เป็นแบบคุณชายอะไรอย่างนี้ คือเวลาฝึกอ่ะมันจะนิ่งมาก มันจะตั้งใจฝึกมาก แล้วก็เชื่อฟังมากด้วย แต่กลับกันเวลาที่อยู่ในฟาร์มนอกเวลาฝึกเนี่ยน้องจะมีนิสัยก้าวร้าวดุก็คือเรียกว่าต่างจากภาพลักษณ์โดยสิ้นเชิงเลย ตัวต่อไปนะคะก็คือนางเอกของภาค Pretty Derby นั่นก็คือ Special Week ชื่อนี้นะคะตั้งโดยเจ้าของที่ชื่อว่า Hiroyoshi Usuda โดยเขานะคะตั้งใจตั้งคำว่า Week ที่แปลว่าสัปดาห์เนี่ยให้คล้องกับชื่อของพ่อม้านั่นก็คือ Sunday Silence ก็คือวันอาทิตย์ น้อง Special Week นะคะตัวจริงเนี่ยจากไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เนาะน้องตัวนี้มีอาชีพการแข่งขันที่สั้นมากก็คือน้องเนี่ยแข่งเป็นเวลาแค่ สอง ปีนั่นก็คือตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึง หนึ่งเก เก้าเก้าเก้า ในระยะเวลาแค่เนี้ย แต่จำนวนสนามที่ลงแข่งอะแทบจะเท่ากับการลงแข่งในหลายปีของม้าบางตัวด้วยซ้ำอะและในการแข่งขัน Japan Cup ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะ ซึ่งเป็นการแข่งขันเกือบครั้งสุดท้ายในอาชีพการแข่งของน้องเนี่ย น้องเนี่ยก็สามารถเอาชนะม้าแข่งระดับนานาชาติได้ด้วย และด้วยสาเหตุนี้เองนะคะ ก็เลยทำให้น้องเนี่ยได้ฉายาว่า General of Japan ก็คือนายพลแห่งประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ตัวต่อไปนะคะก็คือ Gentle Donna น้องตัวต้นแบบตัวนี้นะคะ เป็นน้องที่เพิ่งจากไปตัวล่าสุดเลย ก็คือน้องได้จากไปในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เอง โดยน้องเนี่ยจากไปในวัย สิบหก ปี ตัวนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในม้าแข่งเพศเมียไม่กี่ตัวเหมือนกัน และน้องนะคะยังเป็นม้าแข่งเพศเมียตัวแรกที่ได้ Triple Crown ในรายการม้าแข่งของญี่ปุ่นด้วย นอกจากนี้นะคะน้องยังได้รางวัลอื่นด้วยนั่นก็คือ Japanese Horse of the Year ในปี สองพันสิบสอง กับ สองพันสิบสี่ ด้วยก็คือได้ไป สอง ครั้งเลย เห็นน้องเก่งๆอย่างนี้นะคะ น้องก็เคยมีประวัติเหมือนกันนั่นก็คือน้องเนี่ยเคยไปปะทะกับม้าแข่งอีกตัวหนึ่งระหว่างการแข่งขัน ซึ่งด้วยเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ก็เลยทำให้น้องเนี่ยได้ฉายาไปว่า Villain Daughter ก็คือประมาณว่าแบบไอเด็กตัวแสบอะไรประมาณนี้ แต่ว่าในเหตุการณ์ปะทะกันครั้งนี้ก็ไม่ได้ทำให้น้องเนี่ยถูกลงโทษอะไรเนาะ มีแค่อย่างเดียวคือคนขี่ของน้องอะถูกระงับการแข่งไปแค่ สอง วัน โดยสาเหตุที่เขาไม่ได้ลงโทษหรืออะไรนะคะ ก็เป็นเพราะว่าการปะทะกันการกระแทกกันเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในการแข่งขันนั่นเอง แล้วก็ตัว Gentle Donna นะคะ อย่างที่บอกไปข้างต้นเนาะว่าน้องเนี่ยมีผลงานการแข่งขันที่แบบโดดเด่นมาก แล้วก็ชนะไปหลายรายการเลย แต่น้องนะคะก็เรียกได้ว่าไม่ได้ดังเท่าม้าแข่งตัวอื่นๆเนาะ โดยสาเหตุที่น้องเนี่ยไม่ดังเท่าตัวอื่นๆนะคะ มันเป็นเพราะว่าสไตล์การแข่งของน้องเนี่ยมันมีลักษณะที่แบบเรียบๆไม่ได้มีจุดเด่นอะไรเท่าไหร่ ต่อให้ทำผลงานดีแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าถึงน้องจะดังสู้ตัวอื่นไม่ได้เนาะ แต่ตอนที่น้องจากไปเนี่ยก็ยังสร้างความเสียใจให้บรรดาแฟนม้าแข่งนะคะ หรือว่าบรรดาแฟน game แฟน anime ด้วยเหมือนกัน มาต่อกันที่นางเอกของภาค Cinderella Grey นะคะ นั่นก็คือโอกุริแคป โอกุริแคปนะคะ เป็นหนึ่งในเฮเซ Big Three ซึ่งเฮเซ Big Three เนี่ยมันคือฉายาที่มอบให้กับม้าแข่งที่จุดประกายความสนใจของผู้คนที่มีต่อวงการม้าแข่งในญี่ปุ่นให้มันกลับมาอีกครั้ง โดยทำให้วงการม้าแข่งในญี่ปุ่นเนี่ยมันบูมขึ้นมานั่นเอง แล้วชื่อว่าเฮเซ Big Three นะคะก็ต้องมี สาม ตัวเนาะ โดย สาม ตัวนั้นนะคะก็คือ หนึ่ง เลยโอกุริแคปนั่นเองเนาะ แล้วก็ สองคือ Super Creek ส่วนตัวที่ สาม ก็คือ Inari One นั่นเองโอกุริแคปนะคะได้ฉายาว่าม้าไอดอลโดยสาเหตุที่ได้ฉายานี้มาเป็นเพราะว่ามันสามารถดึงดูดให้คนน่ะมาดูการแข่งขันม้าแข่งได้โดยที่นอกเหนือจากเรื่องการพนันม้า แล้วนอกจากฉายานี้นะคะก็ยังมีฉายาอื่นด้วยอย่างเช่น Grey Fur Monster เนาะก็คือปีศาจขนเทาเนาะหรือว่าจะเป็น Super Horse นั่นเอง และด้วยความที่น้องนะคะเป็นม้าไอดอลเนาะน้องก็เลยเป็นหนึ่งในม้าตัวแรกๆเลยที่ถูกผลิตออกมาเป็น plush doll เพื่อเป็น merchandise สำหรับขายในสนามแข่งให้แฟนๆเนี่ยได้แบบเก็บสะสมกันเนาะและนอกจาก plush doll นะคะก็ยังมีสินค้าประเภทอื่นๆให้แฟนๆได้สะสมด้วยเหมือนกัน ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมน้องถึงดังขนาดนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าโอกุริแคปนะคะทำผลงานได้โดดเด่นมากๆทั้งที่ประวัติของมันอะเป็นแค่ม้าที่มีสายเลือดระดับล่างและมาจากชนบทด้วยนั่นเอง คือทั้งที่โอกุริเนี่ยไม่ได้เป็นม้าแข่งระดับสูงอะไรเนาะแต่ว่าดันทำผลงานได้ดีไม่แพ้กับม้าแข่งตัวอื่นๆเลยนั่นเอง ก็สั้นๆประมาณนี้นะคะทุกคนก็จะสังเกตได้เลยเนาะว่า character ใน game เนี่ยเขาก็จะมีการถอดแบบเอามาจากม้าต้นแบบจริงๆด้วยทำให้นิสัยแล้วก็รูปลักษณ์ของสาวๆเนี่ยดูคล้ายกับม้าในชีวิตจริงแล้วก็อีกอย่างคือสรุปแล้วที่เป็นสาวม้าสาวม้าทั้งหลายเนี่ยสรุปก็คือความจริงก็คือเป็นตัวผู้ตัวผู้แทบจะหมดเลย <laughs> ยังไงถ้าใครชอบม้าตัวอื่นอีกแล้วอยากจะแบ่งปันประวัติความเจ๋งของน้องที่ตัวเองชอบเนี่ยก็สามารถมาคุยมาคอมเมนต์เล่าให้คนอื่นฟังได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย